สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะดาและน้องทิพย์นะคะ พาท่านผู้ชมมาชมสวนป่านะคะ อยู่ที่บ้านนาจานนะคะตำบล บ้านโพนอำเภอโพนนาแก้วจังหวัดสกลนครนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ10ไร่2งาน40ตารางวานะคะ10ไร่2งาน40ตารางวาเป็นที่ว่างประมาณสักไร่หนึ่งนะคะและ นอกนั้นนะก็เป็นที่ป่าทั้งหมดนะคะ วันนี้ก็มากับน้องทิพย์ตามเคยค่ะน้องทิพย์สวัสดีค่ะ วันนี้น้องทิพย์ได้เห็ดละโงกด้วยนะคะเข้าป่ามีเห็ดละโงกด้วยนะคะวันนี้ได้เห็ดละโงกด้วยเดี๋ยวจะพาเข้าชมผืนป่านะคะ เข้าชมผืนป่าข้างในมีป่าไม้ใหญ่มากเลยนะคะ เดี๋ยวให้น้องทิพย์พาเข้านะคะ ต้นไม้ใหญ่มีเยอะมากเลยนะคะ
ไม้เต็งไม้ลัง
ข้างในจะมีไม้ ใหญ่ๆเยอะมากเลย
หนึ่งโอบมีแต่ต้นละโอบต้นละโอบ
อ๋อน้องทิพย์บอกว่ามีแต่ต้นละโอบต้นละโอบ
เห็ดก็เยอะเห็ดเยอะมากแปลงนี้
เห็ดเยอะมากนะคะท่านผู้ชมดอกกระเจียวก็เยอะนะคะดอกกระเจียวเยอะมาก
ต้นไม้นี่ก็ไม้ใหญ่ๆ
ดอกกระเจียวก็เยอะค่ะเห็ดละโงกก็เยอะนะคะแปลงนี้ แปลงนี้อยู่ที่บ้านนาจานนะคะ บ้านนาจานตำบลบ้านโพนอำเภอโพนนาแก้วจังหวัดสกลนครนะคะ
ที่ดินแปลงนี้เสนอขายที่ราคา
แปลงนี้นะคะเสนอขายราคาไร่ละ 70,000 บาทนะคะท่านผู้ชม อุ้ยทิพย์มาอบไม้ตรงนี้ให้ดูหน่อยไม้ต้นใหญ่อยู่เนาะ โอ้นายคิมนะ
โอ้โอ้โอ้หมดกันอุ้ย
เดี๋ยวสิกำลังสิเรียนนึกว่าเตะ เตรียมเห็น
น้ องทิพย์เตรียมเห็นนะคะนึกว่าแตนจะต่อยแล้วนะคะ
นี่มีแต่ไม้ใหญ่ๆ
เออไม้ใหญ่เยอะเนาะ
ไม้ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย อยู่ ต้นตรงด้วย
อืม มีต้นปลงป่าด้วยนะคะ
ตรงจ้ะ ตรงจะสวยสวย นี่ต้นนี้ก็ใหญ่
เครือเถาวัลย์นะคะท่านผู้ชมเล่นชิงช้านะคะ
เดี๋ยวเขาหลง ห้ามข้ามเดี๋ยวเขาหลง้
โอ
อันนี้ก็หนึ่งโอบ
อันนี้ก็หนึ่งโอบนะคะท่านผู้ชม
มีแต่ต้นละโอบต้นละโอบส่วนมาก
อุ้ยมีเห็ดด้วย
ไหนไหนไหนดูสิดูสิอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
นี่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  นี่
โอ้
โอ้แปลงนี้เห็ดเยอะจริงๆ
โอ้ แปลงนี้เห็ดเยอะนะคะ
เดินมานี่เห็นเห็ดตั้งเยอะแล้ว
กินได้ค่ะกินได้
เห็ดอะไรเห็ดนี้
เห็ดดิน
เห็ดดิน
เห็ดลายอีนี้เอง น้ำหมากก็เยอะ
แต่ว่ามาทีหลังเขาเก็บไปหมดแล้วค่ะ
คือว่า ถ้าคนจะอนุรักษ์ป่านะแปลงนี้นะน่าเอาเพราะต้นไม้ใหม่ใหญ่มันเยอะ สวยต้นไม้ฟอร์มสวยนะมันแตกกิ่งก้านสาขาออกเยอะ ต้นไม้เหรอ
ไม้เยอะนะคะท่านผู้ชม
ไม้เยอะ
แล้วก็เป็นป่าโปร่งแล้วก็ถ้าเราอยากปลูก ไม้เพิ่มนะเราก็สามารถปลูกได้ค่ะตรงนี้
ไม้เศรษฐกิจมาปลูกเพิ่มเนาะ
ใช่ค่ะ
ดอกอันนี้นะดอกขนาดนี้
ดอกข้าวพรรษา มันจะมีสีขาวกับสีแดง อันนี้สีขาว
แปลงนี้สีขาวเยอะ
สีขาวเยอะ
แปลงเป็นสีแดงเยอะ เทียบเลย
อืม
โอ้เห็ดเห็ดเห็ด
ไหนไหนไหน ไหนดูสิ โอ้ย โอ้โอ้ ไหนไหน โอ้น้องทิพย์ เห็ดดิน เห็ดเยอะเนาะเดี๋ยวจะได้แกงแล้วเนี่ย
โอเค นี่ไงอีกแล้วครับท่านเลย
อืม
นี่ไง เห็ดครับท่านเห็ด
มาเด้อพี่น้องเด้อผาอยากซื้อแปลงนี่แล้วได้เห็ดปวกจิกเลยนี่
นี่
เห็ดปวกจิกเห็ดปวกจิกกูเต็มอาญะอยู่นี่ฮะ
จีจูมปลุปลุย
จุ่มปลุปุยลุยอยู่นะ
กำลังเป็นหนาม โอ้
เทียบเทียบ
โอ้โอ้นี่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 
นี่อะต้องทำแบบไหนเอา
นี่ดึงเลยดึงเลยดึงเลย
จิ้มเหรอ ดึงเหรอ
ดึงโลก
เอามีดไหมเอามีดไหม
บ่
โอ้ยหัก
ไม่
โอ้ยมันหัก
มันจะได้มีเชื้อมันเหลือ
เนาะ
เดี๋ยวหาเดินหาเพื่อนมันก่อน
เออ โอ
มันชอบออ้กมีเพื่อน เยอะเยอะ
โอ้ยหัวขาด
โอ้
เห็ดปวกจิก เป้าด้วยจ้าเป้า CF เลยนะคะ แปลงนี้ หาไม่ได้อีกแล้วเท่าที่เข้ามานับวันยิ่งหายากป่า เพราะว่า
ป่าแล้วก็เห็ดนะเนาะทิพย์เนาะ
ใช่เพราะว่าคนเขาตัดไม้ขายกันหมดแล้วทุกวันนี้เอาไปให้เช่าทำอ้อยถ้าใครอยากจะอนุรักษ์ป่าไว้นะแปลงนี้เนี่ย แนะนำอันดับแรกเลย งาม เห็ดปวกค่ะ
แปลงนี้เห็ดเยอะมากเลย ต้นไม้ใหญ่ก็เยอะนะคะท่านผู้ชม
ป่าอุดมสมบูรณ์ สนใจก็โทรมาได้นะคะ
สนใจก็โทรมาได้นะคะท่านผู้ชม
แปลงกำลังพอดีเลย
0812608428 นะคะเอกสารสิทธิ์โฉนดครุฑแดงนะคะรายละเอียดดาจะเอาไว้ที่ใต้ YouTube นะคะ แปลงนี้นะคะห่างหมู่บ้านนาจารประมาณ3 กิโลนะคะ
ทางถนน22 13เนาะ
ประมาณนั้น
13 กิโล มาทางบ้านอาจารย์จะสะดวกค่ะค่ะที่อยู่นี้
มาทางบ้านใหม่นี่ละไหม
ใช่บ้านหมานี้เรามาบ้านอาจารย์จะสะดวก
โอ้ฮิปมาโอบให้ดูสิต้นนี้น่ะ
โอ้
ไม่ใหญ่อย่างเลยต้นนี้น่ะ
ใหญ่
ระวังแตนนะ น้องนะ
ได้เข้าโรงพยาบาล โอ้โอบคืบโอบคืบ
<laughs> อบ พอดีเลย
โอบคืบ
อบคืบ
โอบกับหนึ่งคืบ
โอบกับหนึ่งคืบ
แปลงนี้ต้นไม้ใหญ่เยอะเนาะ
เยอะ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 มาก เห็ดใหญ่ เห็ดใหญ่ ว้าว เห็ดใหญ่
โอ้เห็ดอะไรนี่
เห็ดใหญ่
ดอกใหญ่จังเลย
เห็ดใหญ่คุณนะคุณนะ
นี่ค่ะ
โอ้
เห็ดปวกเห็ดปวก
โอ้โอ้โอ้เอาอีกไหมคุณนายนี่
เห็ดปวกละโงก ละโงกละโงก
ไหนทิพย์
โมแม่นละโงกน้ำเหลืองน้ำหมาก
เห็ดน้ำฝน
น้ำฝน
เห็ดน้ำฝน
เหรอ
เห็ดน้ำเหลือง
กินไม่ได้นะคะเห็ดน้ำเหลือง แค่น้ำหมากนี่ก็ยังจะอันนั้นพอแล้วน้ำเหลืองไม่ได้นะ
แล้วเราไม่กล้ากินนะ เห็ดน้ำเหลือง ย่อยจะสะมา
แค่น้ำหางก็เอา
ต้องหาไม้เขี่ย
นี่
ไหนไหนไหน
นี่อีกหนึ่งดอก นี่ต้นไม้ใหญ่ค่ะ
โอ้ทิพย์ต้นนี้ทำไมมันใหญ่จังเลย
โอ้ ต้นไม้ใหญ่มากว้าวนั่นนั่นนั่นเห็ดเห็ดเห็ด
โอ้
หาใบตองมา
ไม่โอบไม่ได้หรอกตัวนี้เนี่ย
โอบประมาณคืบครึ่งหนึ่งโอบกับคืบครึ่ง
โอบไม่หุ้มหรอก หนึ่งโอบกับคืบครึ่ง
หาใบตองกรุงเจ๊ใบตองกรุงมาหน่อยเจ๊
โอ้ยท่านผู้ชมเว้ย เดี๋ยวจะเอาถุงให้
โอ้ ดงดอกกระเจียวก็เต็ม นี่คือเห็ดเห็ดเห็ด เห็ดเยอะ
สรุปแล้วก็เห็ดเห็ดเห็ด เอาใส่ไปตรงกรุงดีกว่าเนาะ
ใส่ใบตองดีกว่า เจ๊ใบตองกรุงมาเลยเจ๊ เพราะว่าถ้าใส่ถุงมันจะมุ่น
ท่านผู้ชมแปลงนี้นะเห็ดเยอะมากเลยนะคะ
นี่กำลังพอดีเนาะแบบ ไม่เยอะนะ700,000 700,000ได้ป่าได้ไม้โอ้ โห เยอะมาก
ต้นไม้ใหญ่เยอะมากเลยนะทิพย์เนาะ
ค่ะต้นไม้ใหญ่เยอะมาก เห็ดก็เยอะมากแบบนี้
ท่านผู้ชมไม้ใหญ่เยอะมากๆเลยนะคะท่านผู้ชม ดูว่าทางนี้เนี่ยไม้ใหญ่เยอะขนาดไหนนะคะ ทำรีสอร์ทได้หลายหลังนะคะไม้ใหญ่ๆเนี่ย อันนี้ก็ต้นปลงนะคะท่านผู้ชม ที่ดินแปลงนี้10ไร่2งาน40ตารางวานะคะ ตั้งอยู่ที่บ้านนาจาร ตำบลบ้านโพนอำเภอโพนนาแก้วจังหวัดสกลนครนะคะ โอ้
ว้าแปลงนี้นะใครได้ไปนะคุ้มมาก เป็นแปลงที่ต้นไม้ใหญ่เยอะ
เพราะว่า เนาะ ไม้ใหญ่เยอะมากๆเลย
ไม้ใหญ่เยอะ
เยอะมากๆเลยแปลงนี้นะไม้ใหญ่เยอะมากๆเลย
เยอะมากแล้วมันก็พอดีกับกำลังเงินนะมันไม่เยอะเกินไปมันก็พอดี
เดี๋ยวดาและน้องทิพย์นะคะจะพาเข้าไปที่หมู่บ้านนะคะไปทะลุออกไปถนนลาดยางนะคะ
ไร่
ทางออกมานะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ ออกไปดูกันนะคะ
ออกไปดูถนน
ไป ออกไปดูถนนข้างนอกแล้วก็เข้าหมู่บ้านไปเลย
เจ๊ปะ
อันนี้จะเป็นทางเข้านะคะ ทางเข้าและทางออกนะคะ มันเป็นทางดั้งเดิมนะคะ แบบนี้นะคะ สภาพนะคะ ท่านผู้ชม FC ท่านใดนะคะ จงเข้าใจนะคะ ทางเป็นสภาพแบบนี้นะคะ แต่รถปิกอัพเข้าได้อย่างเดียวนะคะ
เก่งไม่ได้นะคะ ถ้าใครจะมาดูต้องปิกอัพเท่านั้น
ปิกอัพแล้วก็ four wheel นะคะ
เอาเฟืองก่อนนะเดี๋ยวลงไปดู ลงไปดู นั่นคือโกดัง
ก็จะออกมาเจอทุ่งโล่งนะคะ
สวนอ้อย
อันนี้ก็จะเข้าหมู่บ้านนะคะ มาเจอสวนอ้อย แล้วก็จะเข้าหมู่บ้านนะคะ วันนี้นะคะ ดาและน้องทิพย์นะคะ แล้วก็คุณคิมนะคะ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้ก็จะมาถึงถนนคอนกรีตแล้วนะคะท่านผู้ชม ถ้าเลี้ยวซ้ายก็ออกไปถนนเส้น22แล้วทิพย์เนาะ เลี้ยวขวาก็ลงไปโพนนาแก้วนะคะ